หรือสมมติมึงกำลังมึงกำลังแบบปวดปวดป่วยป่วยๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอมึง
เกิน
มึงไปกด
อ้าวเฮ้ย
search ของมึงอาจจะเจอเลยก็ได้
ชิบหายละเอ้ย
ทำไม
เหมาะกับสาย loot เลยโชคโชคไอ้โชคดีนี่นะ
เดี๋ยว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 
กูเล่นปืนแบบกูเล่นหัวขโมยแบบ loot ของไอ้ยีน
อ่า
เออ
แมนมันเกิดอะไรแมน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีเต็มเลย ทำไมไม้สะท้อนวะไม้ใครวะเนี่ย
ไม่ถ้าเข้าไปแล้วก็สุ่มเกิดถูกไหมแต่เกิดในรัฐเดียวกัน
ไม่รู้อ่ะ เอาของกินก่อน เฮ้ยแล้วทำไมเอ้ย เฮ้ยผีมา วีน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วช่วยกูด้วยเฮียผีมาช่วยกูด้วย
ช่วยแมนตายก่อน
เออขอกูลองอะไรหน่อยได้ไหม เอาเฮียซอมบี้ผีมาหากูด้วยว่ะ
โอ้โหแม่งเกิดมาผีก็เพียบแล้วอะ
ผีมาหากูด้วยเฮีย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยตอนแรกไม่มีตอนแรกไม่มีตอนนี้มีเฉยเลย
แล้วทำไมบ้านมันเสียงดังเนี่ย what
อุ้ย อย่างเยอะ
แล้วทำไม
ไอสัตว์
ชิบหายแล้วกู
เดี๋ยวสร้างตัวละครอยู่
เอ้ยปิดปิดปิดไอเสียงเตือนยังไงวะ
ยีนชวนเราแล้วใช่ไหม
ชนแล้วชนแล้ว
มันขึ้นตรงไหนอะ
แม่มึงอยู่ตรงไหนนี่
ไม่รู้มันก็ไม่รู้ชิบหายแล้วกู แล้ว
มึงอยู่มีบ้านเป็นถนนไหม
<laughs> เดี๋ยวบ้านมันก็มีถนนทุกที่ไหม
ไม่ใช่นั่นนะมึงอะไอแมนหัวโมฮอคเนี่ยกู
เออเออเออเอานี่พี่ยีนเหรอโอเคโอเค
วิ่ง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 
<laughs> แล้วกูจะโดน
ลากไปหน่อยดิกูเจอรถกูเจอรถ
เออเดี๋ยวกูกูกำลังเกิดกำลังเกิด
ลากไป
เฮ้ยไม่แล้วทำไมมาถึงอุ้ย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 ผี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 ช่วยกูด้วยโอ้โหเหี้ยผีเต็มเลย
กูขึ้นรถได้แล้วแต่ว่านั่นแหละ
แล้ว ไม่แล้วใครทำบ้านเสียงดังนี่
ไม่มีกุญแจรถก็มึงไงมันมี alarm ดังอยู่
เอาเหรอเข้าบ้านเนี่ยเหรอ แล้วต้องทำไงเลยเนี่ย
ไม่รู้แต่ตอนนี้ซอมบี้ทุบรถอยู่
ชิบ
แล้ว
นี่ลง
หายแล้ว
ก็
ลงลงเมืองไหนกันนะ
แล้วก็ กูกูก็ไม่มีกุญแจ
รถวูดรถวูด แล้วเราจะปิด alarm ยังไงเนี่ยอุ้ยไอ้เหี้ย กูโดนแล้วไอ้เหี้ยเป็ดโอ้โหแม่งมัน jump scare กูอีกวี
ไม่แล้วแล้วอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมนี่คืออ่านอะไรอะ
กูจูก่อนจูก่อนจูก่อน ช่วยกูด้วย ไปไหนแล้ววะ
แล้วปิดอันนี้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยกูโดนกัด
ปิดปิดได้เลยนนท์มันมีกระบาดอยู่
ชิบหายแล้ว
ไหนวะตรงไหนวะ
ชิบหายแล้วไปก่อน
ด้านขวาล่างขวาล่าง
โอ้โหแม่งมาถึงก็โดนแล้วอ่ะแผลฉีกขาด
แล้วแล้ว
เอา อะไรวะมาถึงกูจะแตกแล้ว
มีคน มีคนแตกมีคนแตกมีคน
กูจะแตก
แมนมันมีคนแตกกูนั่งติดอยู่ในรถ
เออกูแตก
ที่มันลากรอบในตู้
ไม่พี่อยู่ไหนอะ
รถบูดเกม กูเพิ่งเข้าเล่นเกมกูแตก
เอา เอาเสียเลือดเอา เอาเสียเลือดเอากระดูกหัก เอา
กูกูรอดชีวิตได้หนึ่งชั่วโมงกูยังเล่นไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยอยู่ กูเตะ
เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
มึงเริ่ม ตาย
ไอ้
ตาย
ไอ้โดนอย่างที่มึงว่าเลยกูแตกคนแรกเลยสัตว์
ติดเชื้อ คุณรอดมาได้ห้าชั่วโมงคุณฆ่าซอมบี้ไปศูนย์ตัว
เอาไหม
คู่มือทำอาหารเล่มสี่ถ้ามีที่ว่างหยิบมาแต่ถ้าเกิดถ้า ถ้าแม่นั้นทิ้งไปก่อนหม้อหนังสือแม่ง
เฮ้ยตอนนี้อยู่ประมาณ ข้างบนของแมปอะเฮ้ยได้ยินเสียงเปิดประตูใครเปิด เปิดไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์ กู
ไอ้แมนมันเป็นนักสู้
ผีแม่งอย่างเยอะเลย
กูกูชอบอยู่หมายเกมนี้
เออ
แล้วกูจะไปไหนดีวะเอ้ยพี่เช้ามันอยู่สถานีตำรวจ
เข้ามาเลย
เกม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 เล่นสายอะไรอะ
น่าจะบู๊ไหมพี่
พี่เช้าช่วยด้วย
มันใช้ขวาน ได้
มาเข้ามา
กับวิ่ง
มันมีผีตำรวจด้วยตรงนี้
เปิดฝาท้าย เปิดไม่ได้
มันเด็ดเรื่องพละกำลัง
เฮ้ยกูมีปืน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 
เออ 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 พี่เช้าช่วยด้วย
ต้อง
มันอยู่หน้า
ฮะ
ต้องตัดใจวะ
ล็อบบี้
ฮะ
ต้องตัดใจวะไม่มีกุญแจแล้วเราไม่มี skill งัดรถกันเลยอะ
อุ้ยเสื้อเกราะกู สวมใส่ก่อน เสื้อคลุม โอ้โหพี่เชา <laughs> แม่งเอ้ยมันมาเต็มเลย ชิบหายแล้ว
เอานะเปิดนะ
เปิดไม่ได้
เปิดไหม
เฮ้ยพี่เชาไหนว่าสถานีตำรวจเอาพี่เชาเปิดหมดแล้วตรงนี้
เปิดไม่ได้เหรอ
เปิดไม่ได้
เปิดดิเออล็อกล็อก
อยู่ข้างใน
เอาชิ
มึงอย่า
เปิดไม่
บหายแล้ว
พาผี
ได้มันเปิด
ทางตัน
เข้ามานะแมน
ไม่ได้หน้าต่าง
แล้วผีมันมาเต็มเลย
เอา
มันมันพังประตูเข้ามา
โอเคหน้าต่างล็อกเดี๋ยวรอ เดี๋ยวทุบประตู
เดี๋ยวแมนสู้กับมันก่อน
ไม่บินได้พี่
เอาให้บินได้
อืม
โดนโดนบาดเจ็บไหมอะ
เฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างบาดเจ็บหน้าต่างบาดเจ็บยา เดี๋ยวทุบประตูดีกว่า
เจ็บจริง
อืม เฮ้ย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 ผีเยอะผีเยอะอย่ามายุ่งกู
อย่าพาเข้ามาอย่าพาเข้ามา
อย่ามายุ่งกู อย่ามายุ่งกู
เอ้า
เออไอไอเกมอยู่ข้างในนี่หว่า
ไอ้เกมกูก็ไม่บอกพวกมึงก็ทุบประตูกัน
เชี่ยอะไรนี่อุ้ยผีเพียบเลย
เมนไอ้เมนอย่าพาเข้ามา
แล้วแล้ว แล้วเด็กอยู่ไหนนี่เด็ก
ชิบหายแล้วกู
พี่ได้ยินเสียงถึงข้างนอก
อุ้ยอุ้ย
เด็กเด็กอยู่ไหนนี่
โอ้ยเอาชิบหายแล้วห้องตันไอ้สัตว์
อยู่
โอ้ยตรง
เป็นบอก กูตายรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
พี่ชาวมาช่วยมันหน่อยได้ไหม
อ่ะอ่า
เราอยู่เราอยู่ประมาณสองเจ็ดอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแมน
สองเจ็ดสองแปดนะ
พี่แมนเข้ามาข้างในนี่มีปืนอยู่
มันเข้าไม่ได้เลย
เอ่อผมอยู่สี่
แมนห้องตันแล้วอ่ะอุ้ย
ตี
ผมอยู่สี่เก้า
อุ้ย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 
โอ้ โอ้โห สี่เก้าเลยวะ
อ่าประมาณสี่เก้า
แมนทำไมวะ
ก็วิ่งผ่านไปช่องนึงอ่ะแต่ว่าออกไม่ได้ตอนนี้
แตกดิรออะไร
เอ่อใครเจอใครเจอถังขยะบอกหน่อยนะ ที่เราปิดผ้าม่านได้นี่หว่าอ่ะปิดผ้าม่าน
ไม้ถูพื้นเอาไว้ทำแล้วทิ้งเลยแล้วกัน
โอเค zombie ได้ไม่เห็น แล้วก็ มองหาหน้าต่างทั่วบ้านอ่ะแล้วไปคลิกขวาปิดผ้าม่านซะ
ล็อกประตูก่อน
เออล็อกประตูด้วย แล้วก็เคลียร์กินอาหงอาหารซะเดี๋ยวกูต้มน้ำก่อน
เกิดใหม่แล้วตอนนี้กูเกิดใหม่แล้ว
โอเคพี่เชาอยู่ไหน
ไม่ต้องเลยมึงไปไกลเลยไป
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเร็ว
มันดูยังไงอ่ะพี่กด เอ็ม เหรอ
เออกดแผนที่อ่ะ
ที่อยู่ ที่มันเขาคุยกันยังไงนะวะ จะบอกไม่ถูกว่ะ
เอ้ยเอ้ย ปิดประตูเออ
จะบอกไงเดีย
อะไรยังไงอุ้ย
โอ้ ถ้าพูดถึงสกรรมใช่ไหม โอ้โห
อ่าหั่นหั่นเป็นสามคูณสามแมนไอเดนไอเชา
บอกไม่
หั่นเป็นสามคูณสามแล้วก็ มึงกด
พี่เชาจำ
ให้แผนที่ให้แผนที่มันเป็นแนวตั้งก่อน
อืม อ๋อ เพราะเจอจากนั้นตัวจะเจอแมนพี่ไปหาแมนก่อน
แมนอยู่บ้านหลังที่มีของเล่นอ่ะอุ้ยมีซาเบลด้วยวะ
เอ้ย เอาอยู่ที่ดีแล้วเนี่ยแต่แม่งติดที่ว่ารวมตัวกันไม่ได้
เกมเกมเกมหนีหนีหนี
ก็เยอะ
หันหลังไปดิเป็นร้อยอ่ะ
<laughs> ฉีกผ้าพี่เชานี่เมาผ้าที่แมนนี่เพียบเลย
ไหนวะไอแมนอยู่ไหนวะ ต้องไป
เย็ดแม่สถานีดับเพลิงซอมบี้เป็นร้อยเลยเฮีย
สี่ห้าพี่เชา พอเลี้ยวขวาไปเรื่อยมันจะเจอป่าพี่เชา แล้วมันจะเจอบ้านสองหลังโดดๆเลย
โอ้ย ไอ้สัส
แล้วตรงนี้มันจะมีบ้านที่เป็นมีทางยาวๆแล้วมีรถแล้วก็มีบ้านเล็กๆข้างหลังบ้านมี ขของไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะของเล่นอ่ะ
เนี่ย ของเล่นเนี่ยเป็นบ้านต้องบ้านบาร์บีคิวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวออก
มีตัวบาร์บีคิวไหมมีตัวบาร์บีคิวได้ไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีไม่มีหน้าบ้านมันจะเป็นอ่า เอาเฮ้ยรถหายเอานู่นนะพี่เจ้า
เนี่ยเออเจอแมนแล้ว
เออนี่สองห้าสองสี่สองห้าไม่ใช่สองแปดเอ้ยฆ่ามัน
มึงมาสั่งกู
ไม่ได้เมาผ้าที่แมนนี่มา
เอ
ดิกูจะ
อ โอเคกูเจอกูเจอเมืองที่กูคุ้นเคยแล้วกูกำลังกลับไปรับหนึ่งคนแล้วขอหนึ่งคนอ่ะแอบในบ้านก่อน
ถือมันถือมัน
แมนในผ้ามาเอามาเอาผ้ามาดิ
นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวเอาให้นี่นี่นี่
เฮ้ยได้ยินได้ยินที่พูดไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยผีผีผีมาผีมามานี่มานอกบ้านก่อนพี่เจ้า
ได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้อะไรนี่บ้านนี้
กำแพงกำแพง
กำแพงใหญ่เลยเหรอ่ะปีนได้ไหมปีนได้เนี่ย ไหวไหม
เอา นั่งพักก่อนนะ
ในบ้านนี่
นุ่มผีมันยังเห็นอีกเออ
ซอมบี้มันเห็น ซอมบี้มันเห็นแมนเข้าไปในบ้านพี่จัดการนี่
โอ้สุดยอด ประตูมันปิดไม่ได้แล้ว
คนจริงเหรอ
ของจริงนะฉันเราไม่มีห้องครัวเลยบ้านนี้
นอนอยู่นี่แมนไม่จัดการมันเลย
ตายแล้ว
ใครนี่ พี่
อ๋อนี่ไงห้องครัว นี่ขนาดอยู่ในบ้านแม่งยังรู้มากแล้วผีพวกนี้
หิวหิวในห้องครัวหิวหิวหิว
ผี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 พี่เอา เออเออ เฮ้ย
เรียบร้อยกู
ผักอยู่ผักอยู่
เรียบร้อย
ผักอยู่ผักอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย ตอนนี้กูรอดนะถ้ามึงไม่ขวางกูให้กูได้ทุบมันนะ
มามามาโอ้โหผีสองฝั่ง มันตีได้
ดูตัวกูเริ่มเสื้อขาดแล้วไอ้ แตก
เรียกเรียกก่อนฮัลโหล
มึงไม่เข้าใครเหรอเข้าใครเหรอ
ฮัลโหล ไม่ไม่ใช่พ่อแมนแต่ว่า
พอแล้ว สนุกมาก เฮ้ย
เอ้ยได้ทั้งวันนะเนี่ยถ้าเจอผีแบบนี้
เออหนุกดี
ไม่ไม่ไม่แบบกดผลักได้เนี่ยได้ทั้งคืนอ่ะ
โอ
เอ้ อ พวกมึงกูขอโทษทีนะรวมถึงนนท์ด้วยพรุ่งนี้เล่นใหม่หมด
โอเคไม่เป็นไร
เออ